มาครับต่อ อี พี สอง นะพาเดินรถชมรถอยู่ในลาน นะต่อกัน อี พี สอง มาแต่ละคันรถมีเยอะจัด รีโวหน้าจระเข้ งบผ่อน หกพัน รีโวหน้าจระเข้งบผ่อน หกพัน ฟรีดาว คอกเผาลอย นะสีบอลปียี่สิบสอง ผ่อน แปดพัน ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ตัวสูง สามแสนกว่า ผ่อน หกพัน ไททันตัวเก่าสี่ประตูตัวสูงผ่อน หกพัน นะสี่ประตูตัว แอล ดี เอ เทาแลมโบผ่อนหมื่นนิดๆนะรีโวหน้าหมูป่า สองจุดแปด เผาลอยผ่อน แปดพัน นะสี่ประตูสีน้ำเงินคันนี้ยังไม่ได้เก็บงาน นะจัดไฟแนนซ์ได้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน วีออส สองแสนกว่าบาทเกียร์ออโต้ผ่อน สี่พัน X Series สี่ประตู ปียี่สิบสอง ยี่สิบสามผ่อน หนึ่งหมื่น นะ แอล ดี เอ ผ่อน หนึ่งหมื่น มาร์ทสีแดง นะผ่อนเดือนละ สามสี่พัน โอ้รถหลายแห้ง คันบูเว้นนี่เป็นล่มครับพี่น้องรถหลาย นอวาร่า เอ็น พี สามร้อย ผ่อนห้าหกพัน X Series ผ่อน เก้าพัน รีโวแคปออโต้ผ่อน แปดพัน นี่ อ่าตู้ซิ่ง ตู้ซิ่ง นะรีโวผ่อน แปดพัน แคปผ่อน เจ็ดพัน อาเมล่าผ่อน สี่พัน อัลติส นะโตโยต้าอัลติส ตัวนี้ขายเงินสดแสนกว่าบาท นะผ่อนเดือนละ สองพัน นะแล้วก็ อาเวนซ่าคันนี้เกียร์ธรรมดาหลักหมื่น เกียร์ธรรมดาเด้อขายหลักหมื่นเงินสด ดากอน นะ ข้างนอกสนิมข้างในสนาม <laughs> หลักหมื่น หลักหมื่น ดีแม็กแคปผ่อน เจ็ดพัน โอ้รีโวคันนี้สวยเว้ยหน้าหมูป่า อันนี้ก็ผ่อน เจ็ดพัน หน้าหมูป่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรีวิว มาสด้าสี่ประตูก็สวยเดี๋ยวไปรีวิวผ่อน หกพัน เก๋งหลักหมื่น วีออสเกียร์ธรรมดา สี่หมื่นเก้า แอล ดี เอ สี่ประตู <coughs> ผ่อน หนึ่งหมื่น ซิตี้นางฟ้า สองแสนกว่าบาทผ่อน สี่พัน ผ่อน สี่พัน อเมร่าเกียร์ออโต้ผ่อน สี่พัน ดีแม็กเก่า นะแสนกว่าบาท นะแสนกว่าบาท ประมาณแสนเจ็ดแสนแปด ฟอร์ดสี่ประตู ผ่อนเก้าพันหมื่นหนึ่ง ปาเจโร่ ปาเจโร่สามแสนสองเกียร์ออโต้ นาวาร่าสี่ประตู สามแสนกว่าบาทผ่อนหกพัน มิลาน มิลาน เกียร์ธรรมดา หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันผ่อนเดือนละสองพัน วีออสสามแสนกว่าบาท ผ่อนเดือนละหกพัน โอ้ไปต่อยังเหลืออีกเพียบ ดีแม็กสี่ประตูเกียร์ออโต้ ผ่อนแปดพัน ไททัน ผ่อนห้าพัน แล้วก็ ดีแม็กแคป มีเกือบเกือบยี่สิบคันตัวนี้ ดีแม็กแคปตัวนี้ ตัว เอส พวกนี้ผ่อนห้าพันหมด มีเกือบยี่สิบคัน เออเกือบยี่สิบคันผ่อนห้าพัน ฟอร์ดแคปตัวสูงผ่อนหกพัน ไททันแคป ผ่อนห้าพันสวยเลยนี้ไปรีวิว นี่พวกพวกไอ้ หนึ่งจุดเก้าพวกเนี้ยนี่มีเป็นสิบยี่สิบคัน ผ่อนห้าพันหมด ผ่อนห้าพันหมด สี่ประตู ผ่อนหกพัน นะ รีโวคันนี้ไมล์สองพันโลเกียร์ออโต้ที่รีวิวไปไมล์สองพันโลผ่อนหมื่นนิดๆ สี่ประตู แอล ดี เอ เอ้ยแคป แอล ดี เอ ผ่อนเก้าพัน นาวาร่าผ่อนห้าพัน รีโวผ่อนห้าพัน โอ้หนึ่งจุดเก้าสี่ประตูภายในคือแดงแก๊สใช่ไหมคันนี้วะ โอ้ภายในคือ งามแท้เดี๋ยวไปรีวิวคันนี้ ผ่อนหกพัน นะอันนี้ผ่อนห้าพัน มาเบิ้งกระบะหลักหมื่นบ้างไหม ไทเกอร์ รถไอเสียเมงไม่ติดนะดูไม่หน่อยติดไหม ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี ปีศูนย์สาม เครื่องดีเซล ดี โฟร์ ดี มาเอาไป ตั้งไว้หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน เอาไปดูใกล้ๆดีกว่ามามาไหนๆก็มาแล้ว เอาไปแสนสองพอ แสนสองพอ มาอีก เฮ้ย ดีแม็กข้าวหลามตัด ข้าวหลามตัดแต่งเต็ม นะเครื่องซิ่ง ยีราฟแคะ เจ้าเบิ้งดิล่ะรอบ่ โคตรรอเลยแต่งเต็ม เอาไป ตอนนี้ตั้งไปสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ ต่อรองได้วิโก้ สีเขียว ตั้งไว้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันต่อรองได้ นาวาร่า หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน วิโก้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน โอเค เมื่อยแล้ว <laughs> อยากได้คันใดติดต่อหาเขามาไอ้เสมจะซื้อสดซื้อผ่อน จัดได้ทุกอาชีพมาเลย เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้าง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพ ไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น